เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูรถไถคันนี้ทำงานกันนะครับ นี่วันนี้มาสาธิตผานหัวหมูแบบพลิกกลับด้านได้ครับ นี่ในคลิปนี้จะตีตราแบรนด์เป็น Abos นะครับ แต่คิมหันจะนำเข้าเป็นแบรนด์ lovol นะครับ สีเขียวมิ้นท์อย่างนี้เลย นี่ 75 แรงม้าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยคนขับ นี่เดินลงจากรถเลยเป็นไงล่ะนี่ นี่โชว์สักหน่อย ตั้งผานได้แล้วครับ เดี๋ยวรถมันไปตรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบรีบรีบเดี๋ยวมันจะสุดงานก่อนนะครับ นี่รีบไปควบคุมรถก่อนครับ อันนี้อันตรายนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ นี่วันนี้ได้รับเกียรติจากทิดจอยนะครับ <laughs> มาขับให้ดูครับ นี่ดูหุ่นดูทรงแกน่าจะชื่อจอยนั่นแหละครับนี่ครับลากผานหัวหมูครับกับรถไถ lovol นะครับ 75 แรงม้า ต้องไปดูรายละเอียดรวมๆกันนะครับว่ารถไถคันนี้มันจะทำงานกันยังไง เดี๋ยวไปฟังทิดจอยอธิบายกันครับ
อันมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งผานหัวหมูนะครับ นี่เป็นผานที่ใช้งานอยู่ทั้งที่ล่ะครับผม บ่ได้นิยมคือจังทางบ้านคิมหันต์ บ้านคิมหันต์เพิ่นสินิยมใส่ผานบุกเบิกนะครับ ผานหัวหมูของเฮานี่มีสามลูกนะครับ ก็สิบ่ได้เน้นเลิกครับผม เพราะว่าดินทั้งพี้ก็ไถง่ายครับผม ก็สิเน้นปีนซื่อๆนะครับ ผานหัวหมูเฮาก็ปรับตั้งได้ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับตั้งระยะไอ้ยามผานมันปีนไปปีนมานะครับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งฝั่งทางพุ้นนะครับ มันมีตัวปรับอีหยังกันแน่นะครับ นี่ตัวนี้ก็สิเป็นปรับองศาของผานนะครับ อันก็สิปรับให้มันเหมาะสมกับหน้างานละดอกนะครับ ส่วนอันนี้ก็สิเป็นล้อนะครับ หมากกลิ้งล้อไว้ถ้าเฮ็ดให้มันไถไปเที่ยงๆนะครับ มันก็ปรับได้คือกันครับ นี่ตัวนี้ก็องศาปรับการเอียงของหมากกลิ้งล้อนะครับ นี่ปรับหม่องนี้ละ แต่ละหน้างานนี่มันก็สิปรับบ่คือกันเด้ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ ตัวนี้ก็สิปรับไปพอดีนี่ เห็นบ่ ปรับได้สองสามหม่องพุ้นเด้นะครับ นี่ อันมันก็ปรับบ่ยากหรอกครับ ก็ปรับแล้วมันก็สิเที่ยงไปเที่ยงๆล่ะครับ เที่ยงๆงามๆล่ะนะครับ ถ้ามันปรับได้นะครับ ตัวนี้ก็ไว้ถ้าปีนครับ เป็นระบบไฮดรอลิกก็เสียบต่อใส่กับคอปเปอร์ได้เลยนะครับ ถ้าสนใจผานหัวหมูนี่ก็สอบถามคิมหันต์ได้เด้อ เราก็มีขายคือกัน
ให้ทิดจอยอธิบายเรื่องการใช้งานของผานไปแล้วครับ นี่ก็เดี๋ยวมาดูการทำงานของรถกันนะครับ นี่ก็จะเป็นรถไถ lovol ที่คิมหันจะนำเข้านะครับ 75 แรงม้า เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 4,320 ซีซี เครื่องใหญ่มากครับ ตัวนี้ไม่มีเทอร์โบนะครับ พละกำลัง 75 แรงม้าที่รอบเครื่องยนต์ 2,400 นะครับ เครื่องใหญ่ๆขนาดนี้ให้แรงบิดเยอะดีครับ แรงบิด 280 นิวตันเมตรที่รอบ 1,600 ครับ โอ้โห แรงบิดอย่างเยอะ มาไวในรอบต่ำด้วยครับ แรงเยอะอย่างนี้น้ำหนักตัวก็ต้องดีด้วยครับ น้ำหนักตัวรถเปล่าอยู่ที่ 1,350 กิโลกรัมครับนี่ไม่รวมอุปกรณ์นะครับถ้ารวมอุปกรณ์นี่โอ้โหน่าจะหนักเยอะกว่านี้ครับหลังแบกน้ำหนักที่ปลายแขนยกได้3 ตันกว่าๆครับเป็นกระบอกข้างนอกนะครับไม่มีระบบกำปั้นครับโอ้โหดูจังหวะพลิกผานครับนี่ผานหัวหมูแบบกลับด้านได้ครับ นี่คล่องตัวนะครับเวลาทำงานคิมหันก็มีขายนะครับนี่สอบถามกันเข้ามาได้ครับยางที่ให้มาก็ใหญ่มากครับยางหน้า 12.4 ขอบ 24 ยางหลัง 18.4 ขอบ 30 โอ้โหใหญ่มากครับ ความคล่องตัวในการทำงานครับขับเคลื่อนระบบ 4 wheel ครับปลดได้เข้าได้ครับแล้วก็ มีเกียร์เดินหน้า 12 ถอยหลัง 12 นะครับอัตราทด 3 อัตราทดครับ เกียร์หลักก็จะเป็น 1 2 3 4 ครับเดินหน้าถอยหลังนี่ต้องหยุดรถนะครับนี่ครับนี่ต้องเหยียบคลัตช์ด้วยนะครับไม่ใช่คลัตช์น้ำมันครับแต่คลัตช์น้ำมันก็สั่งได้ครับตัวในคลิปนี้เป็นคลัตช์คู่แบบแห้งนะครับสังเกตการทำงานของรถนะครับนี่คล่องตัวมากครับจังหวะเดินหน้าถอยหลังนี่ก็คล่องตัวดีครับไม่เสียอาการนะครับนี่ดูนะครับ ต่อเนื่องดีครับนี่ดูการทำงานพละกำลังนี่ก็โอ้โหเหลือๆเลยครับ บ้านเขานิยมใช้ผานหัวหมูแบบพลิกด้านกลับด้านนะครับแต่บ้านเรานี่ยังไม่นิยมครับบ้านเราก็จะเป็นผานบุกเบิกทั่วไปครับโอ้โหกลับด้านไม่ได้ซะด้วยนะครับก็จะไถวนไถเข้าไถเดินหน้าถอยหลังปกตินี่แหละครับนี่ดู ผานเขานี่โอ้ดีมากครับนี่อยากเอามาใช้ในบ้านเราจังเลยนะครับแต่คิมหันก็มีขายนะครับถ้าอยากได้ก็ติดต่อมาได้ครับ สำหรับท่านใดที่อยากได้รถไถนะครับไม่ว่าจะเป็นจอห์นเดียร์มหินทาโลโวครับก็ติดต่อคิมหันมาได้ครับมีตัวเลือกให้เยอะแยะเลย เลือกได้ตามความชอบตามงบตามโจทย์งานตามโจทย์เงินได้เลยครับ ก็ขอฝากแบรนด์น้องใหม่ไว้ด้วยนะครับโลโวนะครับนี่ก็เป็นเบอร์หนึ่งจากจีนนะครับแล้วก็ขายส่งออกทั่วโลกนะครับทั่วโลกก็ให้การยอมรับกับคุณภาพของโลโวเขาดีครับที่จริงก็ทำตลาดในไทยมานานแล้วครับแต่คิมหันเพิ่งจะเอามาทำตลาดจริงจังนะครับทางโลโวนี่ก็มีแผนจะขยับขยายสาขาไปทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้คิมหันก็เตรียมรถเตรียมอะไรไว้รอแล้วนะครับนี่ก็ถ้าสนใจก็เบอร์โทรคิมหันอยู่ข้างล่างคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับ